ที่ทูเด็กนะทูให้พี่น้อง เออเสือตัวนี้น้อยกว่าเจ้าอีหลีได้ลูกเอ้ย จะพ่อจังไห้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย บ่แม็กนุ่งไห้แล้วก็ไห้ มันนุ่งยากได้เสือตัวนี้มันหัด ลูกบ่แม็กใหญ่เลยเนาะ อีหลาใหญ่เลยเนาะลูก อีหลาใหญ่แล้วอันนี้ เบิ่งหาเสือตัวใหม่ก่อน อืมถือตาลูกเขาอ่าอันนี้ก็ยังบ่ได้นุ่งเนาะลูก โอ้ยใช่สะพอนไปซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่มาอยู่ เมื่อบ้านเลยบ่จักเพิ่นบอกว่าสิเมื่อบ้านเลย สงสัยเมื่อบ้านเลยแหละพี่น้องเอ้ย นั่นลูก อีหลานี่ก็กินนมหลายแล้วเบิ่งแน่ พุงออกแล้วลูกบ่แม็กก็ได้ ใส่ออยเซ็ตใส่ออยเซ็ตครับเดี๋ยวให้สะพอนไปซื้อยังบ่ บอกเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบอกเพิ่นสิซื้อแล้วสิลวงเมื่อบ้านเลย สาวพรเป็นผู้คลอดเนาะพี่น้องบ่แม็กเป็นผู้เลี้ยง เป็นอะไรแล้วบัดนี้ฮะ หืม อีพอได้เลี้ยงแล้วเนาะอืม เอาน้องยืน แม่นแม่นบ่ อย่าเตะ ไอ หรือต้น เรา <laughs> จือบอกว่าสวัสดีด้วยครับ บ่แม็กเอาลูกนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ย กลางคืนก็ กลางคืนก็บ่ได้ว่าแต่สาวสาวพรก็ได้เอาหน่อยเดียวดอกมีแต่บ่าวแม็กเอา ขอบคุณครับ thank you เด้อดอกกุหลาบ ขอบคุณค่ะ เอาสำลีเมียงว่า สิออกแล้วแหละพี่น้องบ่แม็กคุกคุกโดนเติบมื้อนี้คุกหัวน้อง ยังเหลือเท่านี้นี่แหละพี่น้อง บอลเห็นบอลดำๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องได้กี่เดือนสามเดือนแล้วเด้อครับ ใบข้าวได้สามเดือนกับสองมือแล้วเด้อครับ พ่อแม่เก่งที่สุดขอบคุณค่ะ thank you เด้อสาวพรเมื่อบ้านครับ จักไปหยังหนักหนาเมื่อบ้าน อ่าอาทิตย์หนึ่งแบบ อาทิตย์หนึ่งนี่ หกมือเมื่อเอาบ่เมื่อมือหนึ่ง พี่น้องเอ้ย บ่มือเมื่อหนึ่งมือกายหันเมื่อเบิดนะ <laughs> เนาะลูกแม่เจ้านี่เด้ แม่น้องใบเข่านี่ได้ อับโพดบ่จัก อ่าเดี๋ยวบ่แม็กเปลี่ยนเสื้อให้น้องใหม่ก็เด้อเดี๋ยวปิดเสียง